ลุย ชั่วโอ้โยนผิดใส่ตะกร้าผิดทุกคน โยนหลุดออกนอกตะกร้าเลยนะเพน โอ้ยลูกสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนดู นี่ กำลังพอดีทานเลยค่ะ กำลังพอดีรับประทานเลยทุกคนดู นี่ อวบๆเลยค่ะ อวบๆเลย เลือกเอาเฉพาะลูกใหญ่นะคะลูกเล็กไว้ก่อน ลูกเล็กไว้ก่อนครับ ถ้ามันเพิ่งออกใหม่ๆเป็นเหลืองๆแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกไม่ไหวนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็โอเคเองแหละนะไม่ต้องตกใจนะเพนทำไมลูกเหลืองไม่ต้องตกใจนะคะ นี่โหยเฉพาะตรงนี้นะคะทุกคน ได้เยอะอยู่ โอ้